ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับชาวบ้านนะครับ พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญนะครับ ในงานทอดกฐิน พระสีวลี 108 องค์ณวัดป่าม่วงมีชัยตำบลหอคำอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็จะมาร่วมดูภาพยนตร์ในการแถลงข่าวภาพยนตร์พระสีวลีด้วยนะครับ วันนี้จะมาถ่ายภาพกับดาราใช่ไหมครับแม่
ใช่
ใช่ค่
ใช่ใช่นะค
ค่ะ
ะ
รับ ขออนุญาตหน่อยกันแล้วกันครับ มาจากไหนกันบ้างครับ พี่ครับมาจากไหนครับ
อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ
อำเภอเมืองบึงกาฬ
อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ
โอ้อยู่บึงกาฬนะครับ พ่อจ๋า
มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพนะครับ แล้วทางนี้ล่ะครับ มาจากไหนบ้าง
อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ
ครับผมแม่จ๋า อันนี้อยู่บ้านม่วงมีชัยอยู่แล้วนะครับ <laughs> แล้วก็จากเทศบาลตำบลหอคำนะครับ นี่คือชาวบ้านที่มีศรัทธาแล้วก็อยากจะสร้างพระสีวลีนะครับ เดี๋ยวเจโนะจะพาไปถามนะครับว่าทำไมถึงมาวัดนี้ แล้วก็ทำไมถึงอยากร่วมสร้างพระสีวลีกับพวกเราครับ ไปที่แม่ก่อนเลยนะครับ แม่จ๋าทำไมครับ <laughs> ทำไมถึงเลือกวัดป่าม่วงมีชัย
เพราะว่าวัดป่าม่วงมีชัยเป็นวัดที่มีครูบาอาจารย์ที่มี วิสัยทัศน์ที่ดี
ที่ มีศี
มีศีลมีธรรมอยู่
ล ครับผม
ในพุทธศาสนาของเรา
คือเราทำบุญแล้วเราสบายใจ
ใช่
ครับผมเนี่ยนะนี่คือเหตุผลนะแล้วแม่ล่ะครับ
ใช่
ค่ะ ก็มาด้วยสายบุญคุณแม่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นสายบุญ
เพราะศรัทธาอยู่แล้วค่ะศรัทธาด้วยใจอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เลยได้มาร่วมในบุญครั้งนี้นะคะเพื่อทำบายศรีกับคุณแม่
ครับ โอ้บายศรีที่เห็นอยู่นะครับเป็นฝีมือแม่ๆนะครับพ่อจ๋าเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ครับผมตั้งใจมาร่วมบุญเลย
ครับผม
ครับผมจะสร้างพระสีวลีช่วยพวกเราให้เสร็จใช่ไหมฮะ
ครับผมจะช่วยเต็มที่ครับผม เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาก็รวมพลังกันไว้แล้ว
ครับผม ครับ
ต้องมาทำให้เสร็จ
โอ้
77 เมตร ต้องเป็นหนึ่งเดียวในโลก
โอ้สาธุมากสาธุมากพ่อครับแล้วก็พ่อยังเป็นผู้ปั้นพญานาคด้วยนะท่านผู้ชมครับเล่าสักหน่อยสิฮะ
เรื่องพญานาคเป็นเรื่องที่ความเชื่อถือของแต่ละบุคคล
ครับผม ครับผม
แต่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์
ครับ
ที่นิมิตให้สร้างขึ้นมา
ครับผม
ปั้นไปด้วยพลังของท่านเอง
ครับ
ไม่ได้ด้วยจากจิตรกรที่ปั้น
ครับ
มาจากพลังของท่านถึงจะสร้างได้
ครับผม
ท่านจะเนรมิตให้เราเอง
ครับ
ให้เราเห็นแต่ละวันแต่ละวันท่านจะ มาเข้าความฝันให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
แต่ว่าเราอัญเชิญมาไว้ที่วัดป่าม่วงมีชัยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับสร้างเสร็จไปแล้วถึง3องค์
ครับอีก
นะครับแล้วก็จะมีเทวดาองค์อื่นๆปางอื่นๆประจำวันเกิดอื่นๆด้วย
ครับแล้ว
ใช่ไหมฮะ
ครับแล้ว
ครับผม
อีก19 เสียนจะขึ้นเร็วๆนี้
โอ้สาธุครับ19 เมตรเลยครับที่วัดป่าม่วงมีชัยของเรานะครับเดี๋ยววัดป่าม่วงมีชัยนะครับตำบลหอคำเนี่ยนะครับที่จังหวัดบึงกาฬก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับในการมาเที่ยวดูบั้งไฟพญานาคนะครับมาดูถ้ำนาคาเสร็จแล้วก็แวะมาที่วัดป่าม่วงมีชัยครับมากราบหลวงพ่อโตองค์ใหญ่มาร่วมสร้างพระสีวลีสูง77
ครับ ไปจะให้เจ้ารวย
เมตรนะครับแล้วก็สร้างพญานาคถึงสูง19
พญานาค 10 ครับ
เมตรฝั่งทางนี้บ้างอันนี้เจ้าภาพเลยครับวัดป่าม่วงมีชัยแม่ประจำอยู่นี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับมาวัดทุกวัน ครับอันนี้นำอาหารบิณฑบาตมาถวายครูบาอาจารย์ประจำอยู่แล้วนะครับเกิดจากศรัทธานะครับแม่ๆของเรานะครับเดี๋ยวถามสักหน่อยนะครับพี่มาที่นี่ประจำ
ค่ะ
อันนี้เป็นคนบึงกาฬอยู่แล้ว
เป็นคนบ้านม่วงมีชัย
โอ้เป็นคนบ้านม่วงมีชัยเลยนะครับก็มาดูแลวัดนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผมได้มาจังหันได้ดูแลพระสงฆ์สามเณรอยู่ที่นี่เป็นตลอด
เป็นบางโอกาสค่ะ
เป็นบางโอกาส
แต่ท่านพวกนี้เขาจะเป็นคนดูแลวัด
ครับ
ทางอีสานเรียกว่าคนค้ำวัด
ครับได้ออกคำวัด
ค่ะไม่ออกคำวัดค่ะ
ครับผมแต่ว่าเราก็ต้องทำงานนะครับมีธุรกิจนะครับก็ต้องไปดูแลธุรกิจแต่ว่าก็ยัง
ค่ะ
support นะครับดูแลครูบาอาจารย์อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือศรัทธาญาติธรรมนะครับสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นผู้นำหมู่บ้านด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นแม่ออกคำวัดครับเป็นพุทธศาสนิกชนที่ร่วมดูแลพระพุทธศาสนาแล้วก็จะร่วมสร้างพระสีวลี 77 เมตรให้เสร็จณวัดป่าม่วงมีชัยของเราครับเดี๋ยวเจณุตะลุยทำก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะจ๊ะมาร่วมบุญกับพวกเราร่วมสร้างพระสีวลีนะครับพรุ่งนี้เราจะทอดกฐินกันนะครับหลังจากทอดกฐินเสร็จแล้วเราจะไม่หยุดแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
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 เรา
ค่ะ
ค่ะ
ยังจะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันครับหาศรัทธาจากทั่วประเทศทั่วโลกมาร่วมสร้างพระสีวลีสูง 77 เมตรให้เสร็จครับสมดังที่พวกเราศรัทธาแล้วก็อยากให้เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬครับรอชมต่อไปนะจ๊ะ